คะเหรียญยอดนิยมเหรียญยอดนิยมและได้ราคาที่สุดนะคะที่ราคายังไม่ตก จะเป็นห้าบาทปีสี่หก สิบบาทครุฑ จะเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะคะเหรียญสิบบาทสองสีที่เป็นครุฑ ราคาป้านารับซื้อหนึ่งร้อยบาทค่ะเหรียญสิบบาทสองสีนะคะวาระนะคะธนาคารไทยแห่งแรกค่ะเหรียญครุฑสิบบาทที่เราเรียกกันนะคะป้านารับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยบาทส่วนเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หก เหรียญห้าบาทสตังทอนเลยนะคะเหรียญนี้เหรียญผ่านใช้ค่ะเหรียญจากระบบสตังทอน เหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกป้านารับซื้อเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชัดเจนป้านาจะทำอะไรให้ชัดเจนที่จะได้สะดวกสำหรับ คนซื้อและคนขายอย่างคนนำของมาขายป้านาป้านาก็จะถามว่าดูคลิปอยู่ใช่ไหมเขาบอกใช่ดูจากคลิป รู้ใช่ไหมว่ารับซื้ออะไรเท่าไหร่เขาบอกรู้ครับโอ้ง่ายเลยนะคะง่ายมากเลยถ้าอย่างเงี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าป้านารับซื้ออะไรเท่าไหร่แบบเช่นท่านนี้นะคะรู้อยู่แล้วว่ารับซื้อเหรียญอะไรเท่าไหร่แล้วก็ทำรายการมาเสร็จเรียบร้อยรับอะไรบ้าง เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะส่งมาเฉพาะเหรียญที่เรารับซื้อที่เราที่เรารับซื้อแล้วเราขายต่อได้ เนี่ย นะคะทุกคนนะคะทุกคน ทำอย่างนี้เลยนะคะทำแบบนี้เลยค่ะคือ ดูให้ให้มั่นใจดูให้เข้าใจว่าป้านารับอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ ค่ะ พอรู้แล้วว่ารับอะไรราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ทำรายการส่งมาแบบนี้เนี่ย ตามที่ป้านารับ อย่างเช่นห้าบาทห้าบาทก็จะมีสี่หกกับสี่ศูนย์แต่สี่ศูนย์ไม่ให้ไม่ให้ส่งมาเพราะต้องเช็คให้ดีค่ะต้องต้องมาเช็คกันเลยสี่ศูนย์นะคะสี่ศูนย์ต้องต้องมาเช็คกันก่อนแล้วค่อย ส่งค่อยขายกันค่อยซื้อขายกันถ้าส่งมาเนี่ยสี่หกอย่างเงี้ยสี่หก ดัดแปลงค่อนข้างยากค่ะคิดว่าไม่น่าจะมีการดัดแปลงอันนี้ส่งมาได้เลยนะคะครุฑกับ ห้าบาทปีสี่หกส่งได้